Pose with the fans. Pose with the pose with the pose pose with the fans. Pose with the pose with the pose pose with the fans. Fans.
ไปเราไปเรียนวิชาวิทยาศาสตร์กันเถอะ
สวัสดีค่ะนักเรียน
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะครูจะมาสอนเรื่อง
อะไรอ่ะ
อ่ารู้หรือยัง
เห็นดาวค่ะ
ใช่ครูจะถามว่านักเรียนรู้ไหมคะว่าในระบบสุริยะของเรามีดวงดาวทั้งหมดกี่ดวงคะ
หกหรือเปล่าคะครู
ใช่ไหมคะ
แปดหรือเปล่าคะ
ถ้านักเรียนอยากรู้เกี่ยวกับดวงดาวในระบบสุริยะของเรา หนังสือเล่มนี้มีคำตอบค่ะ หนังสือเล่มนี้มีชื่อว่าโตเต๋ผจญภัยนอกอวกาศ ฟังจากชื่อก็น่าค้นหาเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
งั้นเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับดวงดาวดวงแรกของระบบสุริยะของเราเลยนะคะ อะไรคะนักเรียน
ดวงอาทิตย์
อ่านภาษาอังกฤษให้เขาฟังหน่อย
ค่ะ
อ้าวเก่งมากงั้นครูจะมาอธิบายเกี่ยวกับดวงอาทิตย์นะคะ ว่ามีลักษณะอย่างไร ก็คือเป็นลูกกลมๆใหญ่ๆที่เหมือนมีไฟลุกไปทั่ว เป็นดวงเป็นดาวฤกษ์อยู่ใจกลางระบบสุริยะเป็นกิจกรรมนี้มีชื่อว่า
สร้างระบบสุริยะจำลอง
ฮะ
สร้างระบบสุริยะจำลอง
สุดยอดเก่งมากถูกต้องค่ะ วิธีการเล่นกิจกรรมนี้ครูจะให้การ์ดนักเรียนมาแปะไว้บนกระดานแผ่นนี้ค่ะคำชี้แจงก็คือครูจะให้เรียงลำดับจากดวงอาทิตย์ไปถึงดาวเนปจูนนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะเมื่อกี้ครูเล่าไปให้ฟังแล้วจากนิทานโตเต๋
จำได้ค่ะ
โอเคค่ะงั้นกิจกรรมนี้ก็ง่ายๆชิวๆใช่ไหมคะนักเรียน ใช่ไหม
ชิวๆค่ะ
ชิวโอเค งั้นเรามาเริ่มกิจกรรมกันเลยค่ะ
มีหรือเปล่า เราไปเปิดหาดิ ตรงนี้หรือเปล่า นี่ที่นี่นี่นี่ไง ต่อไปเรา
เดี๋ยวเรามาสรุปกันเลยนะคะว่า ระบบสุริยะเราเรียงลำดับดาวเคราะห์อย่างไร ดาวดวงแรกคือ
ดวงอาทิตย์ ดาวพุธ ดาวศุกร์ โลก
ดาวอะไรคะ
ดาวอังคาร ดาวพฤหัส ดาวเสาร์ดาวยูเรนัส ดาวเนปจูน
เก่งมากเลยค่ะตบมือให้เด็กหน่อยค่ะนักเรียนเก่งมากเลยครูจะให้นักเรียนสุ่มการ์ดแล้วมาบอกลักษณะชื่อ แล้วก็ลำดับที่เท่าไหร่โอเคไหมคะ โอเคกันเลยคนแรก นะคะจะออกมาคนแรกค่ะ
ของหนูนะคะจะเป็นดาวพฤหัสค่ะ เพราะว่าดาวพฤหัสมีขนาดใหญ่ค่ะ อยู่ลำดับที่ห้าค่ะ
ของหนูนะคะเป็นดาวเสาร์ค่ะ มีลักษณะมีวงแหวนรอบรอบดวงค่ะ แล้วก็อยู่ลำดับที่หกของระบบสุริยะค่ะ
นักเรียนวันนี้ทุกคนเก่งมากเลยค่ะ งั้นครูก็ขอจบคาบเรียนเพียงเท่านี้นะคะคาบหน้าเจอกันครูจะสร้างกิจกรรมให้นักเรียนทำกิจกรรมจรวดขวดน้ำอยากทำกันไหมคะ
อยากค่ะ
โอเคค่ะ งั้นเจอกัน คาบต่อไปนะคะ ฝากหนังสือเต๋อเต๋ผจญภัยนอกอวกาศในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ